Chevrolet Trailblazer นะครับ ปี 2017 นะครับ เปลี่ยนเกียร์นะครับ ทั้งลูก โอเคครับ ใช้ Tecline นะครับ ผ่านหัว VCX นะครับ J2534 นะครับ เราจะได้ตัวซอฟต์แวร์มี 4 ตัวนะครับ เริ่มทำการตั้งโปรแกรมนะครับ กำลังดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ online programming นะครับ เริ่มทำการเขียนไฟล์นะครับลง TCM โมดูลนะครับ กล่องเกียร์นะครับ โมดูลเกียร์นะครับ เป็นออนไลน์นะครับ ค่ายเชฟ GM นะครับ ก็อยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับ Chevrolet Trailblazer นะครับ 2017 นะครับ เปลี่ยนเกียร์นะครับ การตั้งโปรแกรมผ่านเรียบร้อยนะครับ ทำการรีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ